แม่ช้าง แม่ช้างชื่ออะไรล่ะเนี่ย แม่ช้าง
ชื่อพังวาสนา
พังวาสนา
ค่ะ
พ่อช้างชื่อพลายเบิร์ด
อืม
เป็นพ่อพันธุ์ชั้นดีของสวนนงนุช พังวาสนาให้กำเนิดลูกเป็นเชือกที่ห้าของตัวเอง แต่มันคลอดก่อนกำหนดเนี่ยน้องไบรท์
ใช่ค่ะ แล้วก็ถือว่าลูกช้าง
ตัวเหลืองเล็กมาก
เชือกนี้เป็นเชือกที่ สามสิบเก้า แล้วนะคะ ของพ่อพายเบิร์ดกับแม่พังวาสนาค่ะ คือตัวนี้เป็นเพศผู้มีเลขเก้าเป็นมงคลที่ท้ายด้วย นั่นก็คือเป็นลูกช้างเชือกที่ สามสิบเก้า นะคะ แล้วก็พังวาสนามีอายุ ยี่สิบเก้า ปี เกิดวันที่ สิบเก้า ตอน เก้า โมง ขณะตั้งท้องได้แค่ เก้า เดือน คือปกติเนี่ยช้าง
อืม อันนี้คุณตำกำพลบอกใช่ไหมเราไม่ได้คิดเองนะ
ใช่ <laughs> คือปกติแล้วช้างจะต้องตั้งท้องประมาณสักสองปีนะคะ นั่นเท่ากับว่าคลอดก่อนกำหนดถึง สิบห้า เดือน
ถึงเล็กมากเนี่ยท่านผู้ชมฮะ
เออ ตัวก็เลยเล็กจิ๋วเลยนะคะ
มันแปลกตรงที่คลอดก่อนกำหนดนี่เก้าเดือนเอง
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้ทั้งควานทั้งผู้ดูแลพังวาสนาชื่อคุณสำรวยเนี่ยค่ะ ก็บอกว่าคือตอนที่พังวาสนาตกลูกเนี่ยไม่มีใครเห็น เพราะว่าไม่มีใครคาดคิดว่าจะตกลูกก่อนกำหนดเร็วถึงขนาดนี้ ตอนนี้สัตวแพทย์เลยต้องดูอย่างให้อย่างใกล้ชิดนะคะ ให้นมเป็นกรณีพิเศษด้วย เพราะว่าตอนนี้ตัวแม่ช้างเองก็ยังไม่มีน้ำนม
อืม
แล้วขาหลังของแม่ช้างเนี่ยก็อ๋อหรือของลูกช้างไม่แน่ใจนะคะ
ขาหลังของลูกช้าง
อ่าพิการผิดรูปด้วย ตอนนี้ก็เลยต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
โอ้ยนี่ตั้งแต่ทำข่าวมาก็เพิ่งได้ยินช้างคลอดก่อนกำหนด
อายุครรภ์แค่เก้าเดือนเท่านั้นเองค่ะ
เท่าคนเลยอ่ะ
ซึ่งจริงๆต้องท้องตั้งสองปีนะคะนี่ไงนี่ไงขามันยังไม่ค่อยดี
เนี่ยคือขาจะแปรๆนิดๆเนี่ยขาหลังเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะขาขาหลังด้าน ด้าน
ด้านซ้าย
ด้านขวาของมันหรือซ้ายมือท่านผู้ชมเนี่ย
อืม
เนี่ยฮะ แล้วต้องเป็นห่วงไหมขาหลังมันเนี่ย
อืมก็ตอนนี้ต้องดูอย่างใกล้ชิดเลย
คุณกำพลบอกว่า ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
บางทีช้างที่เกิดออกมาพิการมันก็มีหลายทีนะที่บางเชือกเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษ
อืม
อย่างน่าพิศวง
อ่าก็ต้องคอยดูกันต่อไป
ต้องคอยดู
บางทีเขาเกิดมาไม่สมบูรณ์ก็มีอย่างอื่นมาทดแทนนะนะคะ
นี่คลอดก่อนกำหนดใช่ไหม โอ้โหนี่ฮะ คือข่าวอย่างนี้ก็เป็นข่าวดีนะนี่ตั้งแต่ทำข่าวเรื่องเล่าเช้านี้มาเกือบจะสิบปีเนี่ย นำเสนอข่าวคลอดลูกช้างมากี่สิบเชือกแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
อ๋อ
นี่ฮะอ๋อดูขาหลังนี่ไง
นี่ไงขา ใช่ค่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรนะคุณกำพลใช่ไหมฮะ บอกมานิดหน่อยถึงความคืบหน้าก็ดีนะฮะว่าจะทำยังไงเนี่ย
อืม
ไปดูกันต่ออีกครับท่านผู้ชมฮะช่วงเวลาของน้องๆไปดูครับว่าการช่วยชีวิตวัวตกท่อน้ำกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นวัวหนุ่มอายุสามปี
อืม
ตกลงไปในท่อปูน